สิ่งที่ตามหามานานนะครับ ตอนแรกที่ผมรีวิวไปเกี่ยวกับพัดลมโทโบเจ็ตแล้วมีคนถามมาว่า อยากได้พัดลมโทโบเจ็ตที่ปากแคบๆแบบนี้ นี่ ตัวนี้เป็นเหมือนพัดลมโทโบเจ็ตนะ แล้วก็เป็นเหมือน blower ในตัว นี่ครับ พัดลมโทโบเจ็ตฟังเสียงก่อน เสียงเป็นไง เสียงดังไหมอ่า ดูตัวนี้ ปากมันกว้างแบบนี้นะครับ ตอนผมเอ่อเอามารีวิวแรกๆ เขาอยากได้แบบเรียวเล็กแบบนี้ แบบปากที่ต่อเล็กแบบนี้ก็นี่เลย จัดให้แล้วครับ ตัวนี้ของยูเซียน แบรนด์น้องใหม่มาแรงนะครับ ตัวนี้ทำออกมาได้ตอบโจทย์ได้ดีมากเลย เพราะปกติเห็นไหม เปรียบเทียบดู ความแตกต่างเห็นไหมครับ ตัวนี้มีไฟมาให้ด้วยนี่ครับอ่าเวลาเราจะเป่าในที่ซอกแคบๆ มันก็มีไฟฉายมาให้ด้วยแบบนี้ แล้วตัวนี้นะครับ เสียงเบากว่าทุกตัว อย่างเช่น blower ตัวนี้นะครับ นี่ blower พวกนี้เสียงมันก็จะ มันก็จะดังนะครับ มันจะดังมอเตอร์นะครับ แต่ตัวนี้ นี่เสียงจะเบากว่านะครับ มันเป็นเสียงแบบว่าพัดลมอ่ะ ตัวเนี้ยใบพัดอ่ะของเขามันเป็นแบบมันเป็นเหล็กนะ แล้วดูเสียงดิ เห็นไหมเสียงเบากว่าพวกนี้อีก อย่าง blower นะครับ เสียงก็ดัง พัดลมโทโบเจ็ตเสียงก็ดัง แต่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเสียงลมอย่างเดียวเลย เสียงเหมือนไดร์เป่าผมอะแล้วก็มันสามารถต่อได้ เห็นไหมมันเป็นเหมือนพัดลมโทโบเจ็ตด้วย แล้วก็เป็นเหมือน blower ในตัวด้วย นี่มันจะมีตัวต่อให้นะครับ ถ้าเราอยากได้ เอาไว้เป่าในซอกแคบในซอกลึกๆ เราก็ต่อได้แบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับ เห็นไหม แล้วมาพร้อมกับแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆแบบนี้ แบตอึดแบตทนด้วย เราไปเลือกได้เลยนะครับ ในตะกร้าว่าเราจะเอาแบตก้อนขนาดเท่าไหร่ก้อนเล็กก้อนกลางก้อนใหญ่นะครับห้าเซลล์สิบเซลล์สิบห้าเซลล์นะครับ เลือกได้เลย ตัวนี้เลย ถ้าสนใจในตะกร้าผมปักกันแล้วของยูเซียนตัวนี้